โอ้โหตายแล้ว
เหมือนคนเมา
อยู่ก็ทำหน้า
ไม่เอาเหรอ
เต้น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 
ไม่อร่อยแต่กลับมากินอีกนะ ยังไงเนี่ย
โอเค
อ่าไอวามาแล้วค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่ อุ้ยมาตรวจพ่อเหรอ ตรวจหน่อยตรวจพ่อหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ทำหน้าคุณ
เย้ ตรวจเจออะไรคะ
มามามานี่เลย
มันไม่อร่อยยังไงล่ะลูก วาวาไปกินนี้
เนื้อของดีลูก
happy
โอ้ มามาอ่านี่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  อ้ำ
อร่อยไหมคะ สวยสวยเลย
เออ
กินหน่อยอร่อย
ว่า
ของพ่อซะหน่อย
อ๋อ little little heart ตรวจเจอปังเลยกระเป๋าพ่อเยอะเลยค่ะ
เสื้อเสื้อของใคร ของใครนะ ลองดูลองดูลองดู
บึ้นบึ้นบึ้น ง่ำ บึ้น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 
แต่บาไม่ยอมกิน แบบนี้อยากให้กิน
อร่อยนะ
อัญญาอ้ำอ้ำ
หาว่าแต่ว่ามันหยิบอ่ะมันหยิบปิดแต่ว่าไม่ถึงตอนที่นั่นมัน
ก็เราก็กินคนเดียว
อร่อยไหม อร่อยอยู่เลย
เอาไม่เอาไปนะ
อร่อยไหม
ไม่ใช่เปิดไม่ได้ขวด
อร่อย
อร่อย โอ้โหพูดไม่หยุดเลย อร่อยนะ
อะไรนะหนูกินอะไรไปนะ
อันนี้ตรงฝา
เอาอีกนะ
อืม
นี่มันคืออะไรนะตรวจหน่อยตรวจพ่อหน่อยค่ะ เย้
แล้ว
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหมคะ
ตรวจเจออะไรคะ
มามามานี่เลย
วาวาไปกินนี่อ่าฮะวา
เนื้อของดีลูก
โอ้
ถ้วยใหม่ให้อ้วนเนี่ย
เอาอีกไหมโอ้มามาอ่านี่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  อ้ำ
มาแล้วเหรอคะ เนื้อมะ
กินหน่อยอร่อย
เข้าแล้ว
ไม่พอเลยค่ะไม่พอค่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่ามันหยิบอ่ะมันหยิบไปปิดแต่เขาไม่เห็นตอนที่นั่นมาเขาไม่เห็นมันอยู่ที่เดิมไง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเขากินคนนี้ แม่ซื้อ
อือฮึ
ใหญ่นะ
ตัวมือเลยเนาะ
ก็แม่ซื้อไงคะ
เขาเลยบอกเอามันเอาไปมั้ง
อร่อยไหม
แต่ถ้าเปิดไปในขวด
อ่ะออย ออย
อร่อยนะ
มาแล้วเหรอลูก
ใครซื้ออะมะพร้าวอ่ะ
เอาตรวจปนุนน่ะ แม่ซื้อมาจาก
อ๋อ
นะ
อะไรนะหนูกินอะไรไปนะ
อันนี้ตรงฝามันใช่ไหมพี่ปุ๊ก
นี่มันคือ จริงเหรอ
เออ
ก็เนี่ยอาจารย์โชคให้กินตรงฝา
สมัยก่อนมันเหมือน ใช่เขาบอกตรงเนี้ยเหมือน
คืออะไรนะ
เออข้างล่างค่ะ
ไม่ได้เขาต้องกินตรงฝา
กินฝาไม่ได้นะสมัยก่อนเขาบอกเดี๋ยวปากคอ มาไอวากินได้แล้วมากินจุ้ยๆกัน ของดี มีซื้ออีกไหม
อ่ะ
อะไรนะ
ไอ้ฝา ฝา เออเก่งมาก
อ่ะไอวากินไอวาก็กินเก่งนะ
ป้าปูกินด้วยได้ไหม
ไม่เอาแล้วหรอเมื่อกี้กินตั้งเยอะ
ไอวากินหน่อย
อ่ะ
อ่ะให้เขาหยิบเอง
ตกลงว่ากินอยู่ไหน
สมัยก่อนเนี่ยพอหนูไม่กิน
ให้เขาให้เขาตัก
ดิบดี
อ่ะดูดอีกดูดอีก
ตักเข้าปากเองเขาอยากตักเข้าปากเอง
อ่ะอ่ะถือเองถือเองได้สิ
เป็นไงอ่ะ
เอาไหมเดี๋ยวมามีเทใส่ใส่ถ้วยให้
ไหนดูให้เขาดูอีกทีได้ไหม
อะไรเงี้ยดูอย่างเงี้ยดิ
มันมันเหมือนห่านจะกิน กินแล้วเป็น
มาไอวากินได้แล้วมากินจุ้ยๆกัน เออเก่งมาก
อ่ะไอวากินไอวาก็กินอร่อยไหม
ในเนี้ย
อ่ะมามีให้ดูดน้ำด้วยมา มามีป้อนน้ำด้วยมา มันเป็นยังไง มากิน coconut juice coconut coconut กินเองอ่ะอยากกินเองโอเค จะเอาไปป้อน เอาไปป้อนคุณย่า
อ้าว
เคยมาใกล้ๆแบบนี้สิลูกเข้ามา
เก่ง
โอเค
คิดก่อน
น้ำมะพร้าวอ่ะ อ๋อโอเคเอาอีกเหรอเราจะไปป้อนใครอีก ไม่ป้อนแล้ว หวานหวาน
คุณแม่ก็เดี๋ยวย่าก็พูดมากเลย
หวานอ่ะ
เอาอีกไหมคะ
กินแล้วค่ะ เหลือไอวาคนเดียว กินเองกินเองของของอ้าม
อ้ำ
อ้าม แล้วมั้งกินเองแล้วมั้ง ไม่ป้อนแล้ว
ให้คุณย่าป้อนได้ไหม
เขาได้กิน
โอเคเสร็จแล้วสำลิดผล
สำลิดผลว่า
ตอนแรกกลัวว่าหย่อยไหม
อ่ะเหลือร้อยยี่สิบ
วางเลยค่ะ ว่าจะไม่กิน
สำลิดผลว่าอะไรนะ
สำลิดผลว่ามันกินแล้วไง ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของอัญญานี่ของอัญญา อ้ำ ที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อืมแบบนี้เขาไปหามาให้เลยนะ
เลยพูดปั๊บเลย
บอกไป
เขาอยากให้หนูพูดเก่งๆโอ้ย โอ้อ่ะอ่ะมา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 อ่ะ
อ่ะกินเสร็จปุ๊บพูดเลย
พ่อพ่อ หนูจะเป็นหมอเหรอคะ
ไปบอกสายรุ้งอย่า เก็บเงินสดไว้มากนะลูกเศรษฐกิจไม่ดีเลย
หนูจะเป็นหมอตรวจตรวจพ่อเหรอ
โอ้โหตายแล้ว
เหมือนคนเมา
อยู่ก็ทำหน้า
ไม่เอาเหรอ
เต้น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 
ไม่อร่อยแต่กลับมากินอีกนะ ยังไงเนี่ย
โอเค
อ่าไอบามาแล้วค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อุ๊ยมาตรวจพ่อเหรอ ตรวจหน่อยตรวจพ่อหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอะไรเย้
ทำหน้าคุณ
ตรวจเจออะไรคะ
มามามานี่เลย
มันไม่อร่อยยังไงล่ะลูก วาวาไปกินนี้
เนื้อของดีลูก โอ้ happy เออ อันนี้ของแม่
โอ้มามาอ่านี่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  อ้ำ
อร่อยไหมคะ สวยๆเลยเออ
เออ
กินหน่อยอร่อย
ว่า
ของพ่อซะหน่อย
อ๋อ little little heart ไอ้บาบอกว่าตรวจเจอ
งานเข้าแล้ว
ตรวจเจอตังในกระเป๋าพ่อเยอะเลยค่ะ
เสื้อเสื้อของใคร ของใครนะ ลองดูลองดูลองดู
บึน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 ง่ำ บึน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 
ตอนไหนคะ
แต่บาไม่ยอมกิน แบบนี้อยากให้กิน แบบนี้
อร่อยนะ
กัญญาอ้ำอ้ำ
หาว่าแต่ว่ามันหยิบอ่ะมันหยิบไปปิดแต่เขาไม่ถึงตอนที่นั่นมาเขาหยิบไปอยู่ที่เดิมไง
ใช่ไหม ใช่ไหมเขากินคนนี้
อร่อยไหม อร่อยอยู่เลย
เขาก็เลยบอกเอาไม่เอาไปนะ
อร่อยไหม
แต่ถ้าเปิดจะไปตรวจ
อ่ะออย ออย
อร่อย โอ้โหพูดไม่หยุดเลย อร่อยนะ
อะไรนะหนูกินอะไรไปนะ
อันนี้ตรงฝา
เอาอีกนะ
อืม
นี่มันคืออะไรนะตรวจหน่อยตรวจพ่อหน่อยค่ะ เย้
แล้ว
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ตรวจเจออะไรคะ
มามามานี่เลย
วาวาไปกินนี่แหมฮะวา
นะออยไปถามสิ
เร็วของดีลูก
โอ้
ถ้วยใหม่ให้อ้วนเนี่ย
อ่ะอีกไหมโอ้มามาอ่ะนี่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  อ้ำ
อ้อน